กับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้ก็มาพบพ่อกับน้องแหล่อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องพบพ่อกับน้องแหล่มื้อนี้ก็กำลังสิพากันไป ตัดโพดพ่อแม่พี่น้องแถวอันแคมทางนี่แหละพ่อแม่พี่น้องโดย โดยพ่อแม่พี่น้องไปกันเลยสบายดีน้องดี
สบายดี
โดยไป แม่เพิ่นจูงล้อฮอดพุ่นแล้ว ไวขนาด ทางน้องแหล่อย่างน้ำลังพ่อแม่พี่น้อง สักเพิ่นสิพาไปตัดแถวใด แถวนี้แบบยังมีแต่อันขี้ดินทั้งหมด เพราะว่าอันเวลารถขี่มาแล้วก็ ขี้ผุ่นมันนั่น ปิวแล้วก็ อันนั้นบ่เลยผู้ ว้าท้องฟ้างามแฮงพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็สิพากันไปตัดโพดมาโปกถ่านพ่อแม่พี่น้อง กับแม่แล้วก็น้องดีมื้อนี้ก็ได้ จักโดดยังดีเอ้ยเนาะ โดยพี่น้องตอนนี้ก็แบบลมๆหน่อยหนึ่ง เตแม่เพิ่นก็กำลังตัด พอดีเขาไปเก็บละ อืมคือบ่ใส่มา ไปเอาเกิบไป อืมตีไกลอีกเลย แม่นไปเอารถละ อ่ะสบายดีแม่
ไปดี
<laughs> อืมย่อออกไปก่อนแบบนี้ อุ้มแบบนี้ออกไปเลย หล่ออยู่นอกพุ่น
มันก็ มันบ่ยากกันนั่นก็เอาล่อหาเมื่อกี้แหละ
เอาเขามาได้ใช่บ่
เป็นไปซะ
เดี๋ยวเอาล่อก่อนจ้ะ
แล้วมาเจอกันอยู่ โอ้โห
เอามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้ยดีเอ้ย
ได้กินยี่บ้าขนม ไม่ได้เอาไปเอามาขนม ไม่ได้ ไม่กินที่บ้าขนม
สิได้กินอยู่บ่ขนมนี่ฮะ สิฮอดบุญบรรทัดนี่บ่ได้เงินไปบุญแล้ว น้องดีนี่ มาค้นพ้นน้ำเมื่อยนี่ไว้ บอกให้เมื่อเอาเกิบก็เมื่อบ่ฮอดซ้ำ มันไกลวะ ไผอะนะ ดีเมื่อเอาเกิบไปบอกหัน เออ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 
มานั่งไม่ยามา
เจ็บเจ็บ
ตรงนั้นยัง เดี๋ยวได้ก็ได้ ก็ได้ เล็ดไปทางจะได้
อู้คือมี
เอ๊ะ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 เนี่ยแล้ว
มีน้ำหลายแท้แม่ คือมีแต่น้ำแท้ ดีบอกให้เมื่อเอาเกิบ
ไปไหมล่ะ
พูบเอาละกะ หลอกกันน้อยๆหนึ่ง
เอาขึ้นเอาเอา อะไรนะบนพัด นี่
เด้ในดีก็อยู่นี่แหละ
ยังไม่ล้างมาเสิร์ฟนะ
บอกให้ บอกให้ไปเอาเกิบก็บ่ไปเอา พอน้องแหลกคนขึ้นล่อให้ทั้งแม่ผลตัด ขึ้นมาเต้งนี่ดูดิให้มันได้หลายๆนี่ ผมไปเอากระยาเกือบนะมาขี่ล้อนี่มา เออเออเออตาย เกือบล้ม
จ้าบนอื่นได้บ่
เข้ามาก็สิบ่ได้
จ้างน้ำลายพวก
เข้ามาบ่ได้บ่ต้องเข้าซะดีเอ้ยออกไว้ผู้ออกถ่ายอยู่นอกผู้
เปิดที่ใจ
<laughs> น้ำก็สินเปิดสินฮะแล้วเนาะ อยู่หันแล้วดิยังสิเข้ามาอยู่
ด้านบนเนี่ยยากเลย มาบนไม้ นี่กระดาน
บนได้บนใหม่เจ้านะ
นี่แหละ อย่าห่าง
ล่นล่อและน้องดีบ่มาเหยียบ
นั่งก็หล่นหล่นที่เต็มพอล่อ
<laughs> ก็ท่านได้เหยียบเนาะมาเหยียบหน่อยไว้ ดี ขึ้นเหยียบรถเออ ขึ้นเต้งรถเออ มีแต่น้ำน้ำลายอีลี่นี่ น้ำขี้อ้วน
อืมมันขึ้น
<laughs>
เด้งเข้ามาเลย
เอ้า เขาบ่ได้เห็นเนี่ยค่ะ
หุ่นมาพวกเก่าอู้ ผักกล้วย
หืม ขี้อ้นก็ติดหอดผมเนาะ ขึ้นเต้งดิขึ้นเต้ง
คือออก คือเอาบนใหม่
ขึ้นเต้งไว้ไว้
นี่เป็นแนวย้อนบ่ว่า
เต็งลงเต็งลง กระทืบลงกระทืบลง เก็บขึ้นในมันเหี่ยแล้วค่ะ อึบ อึบ กระทืบลงกระทืบลง ได้สิสูกออกได้บัดนี้ ดี ยัง
ปีดอยู่ที่กัน
<laughs> <laughs> ว่าปืนก็ยังผิดแล้วเนาะ ห่านเฮ้ยย่อบ่ขึ้นซ้ำบัดนี้โยกบ่ขึ้นซ้ำ สุกบ่ขึ้น ติดเว่าพิษนี่แม่อีกเลย อึบ อึบอึบอึบ
อ้าว
โอ้โอ้โอ้ยข้าแล้วบัดนี้ เป็นยังดี ว้ายน้ำ อึบอึบห่านสุกบ่ขึ้นซ้ำ เป็นยังดี สุกขึ้นแล้วเมื่อกี้นี่วันนี้ อู้น้ำขี้อ่นกันเนาะ บิตัดอยู่พุ่นแล้ววันนี้ อยู่พุ่นมันน้ำร้ายโพดพ่อแม่พี่น้อง ท้องฟ้าสวยงามจริงๆ เออกระทืบลงกระทืบลง จังได้หลายๆ ไปปกแล้วก็แล้วไวๆ สุกไปพุ่นก่อนบัดนี้ สุกไปใกล้ๆ ดีหนังดีๆนั่นล่ะ
แขนคนดินอะไรเลย มาโต
แดดมาแล้วบัดนี้
เหี่ยวว่าคนเดียว
รถข้าเจ้า
ปก ปกพอไหม ปลาปกปินเลย
ใบอันใบวิกแล้ววะแม่นี่ ไป
ไม่ใช่นี่
ตัดโพดยังวะ เจ้าการก็ไปนำ นอนค่ะคดี <laughs> เออเออก็สิพลาดแล้วบัดนี้ กองบางใหญ่หนึ่งตัดเพื่อสิพ่อเนาะ
คนบ่คนละนาจ้ะ มันตาครับตาละกบไงเนาะ คุยใน
ก็แรกก็ตก ตาเสือแหละ
มันยังดี
ก็กินหน้าก็ตัดลงแหละ
พี่พี่มาหยิกลงนี่ดิ
อยู่
อันนี้ก็จะแม่นทางไปดินของน้องแหล่เลยพ่อแม่พี่น้อง เขามาหาตัดแถวนี้
ที่ไปดินอะไร ได้เออ
เนื้อช่างเขา
หยิกลงดีหยิกลง
ไปแล้วแล้ว
นี่แม่ไปป่าเลยค่ะท้องฟ้าผู้มางามๆหนึ่ง ดีเขาไปเอานี่
น้ำ
อันนี้เด้อเออยืนให้เด้อ เอานี่
นะ
เอา
แต่ผมว่าว่ายังว่ายัง
เอา เอาดีเอานี่เอา อันนี้เอา เอาใส่แล้วก็หยิกลง เอา เอาเนี่ยเอา
อย่าพาออกมาเลย
เป็นยัง
นี่ลงกัน
ระวังมันตกอีกดาว โอ้
ดึงมันได้เลย
มา โอ้ยพาเจ้านะหอญาติ
เอา
เอาดี ทิ้งโทยกับโบมานำซ้ำ
อย่าพาออกมาแบบนี้ นี่ลงกันไปแล้วมันเต็มเลย
เอาดี
เต็มแล้ว
ไปออกบ่บันนี้แม่
เอาไปตั้งมันไหม โอ้
ยิกยิกยิกดิยิก
โอ้โห รอนะเนาะ
<laughs> โดยพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ทางน้องแหล่ก็สิขอลาไปเพียงเท่านี้พ่อแม่พี่น้องโดย
ไป
อ่ะสบายดีน้องดี
สบายดี
อืม โดยพ่อแม่พี่น้องก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก็ ขอขอบบุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องที่คอยเบิ่งคลิปของน้องแหล่ตั้งแต่ต้นจนจบ เด้อพ่อแม่พี่น้องที่บอกความโฆษณาและพ่อแม่พี่น้องโดย ก็ขอบุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องถูกกำลังใจเด้อที่คอยให้กำลังใจทางน้องแหล่มื้อนี้ก็ขอลาไปแล้วพ่อแม่พี่น้องโดย ขอกล่าวคำว่าสบายดี